สวัสดีครับผม สวัสดีครับพายเมชิน Channel ครับผมนี่ ท้ายตักดินเล่นนะครับเมื่อวาน เนี่ยครับ ถ้าปูแผ่นก็จมทั้งแผ่นนะครับผมอันนี้ไม่ได้ปูนะครับนี่ ขนาดปูแผ่นนะครับนี่จมทั้งแผ่นนะครับ ดินมัน soft มากครับตรงนี้ หลังจากฝนตกใส่นะครับ ดูครับท่านผู้ชม จมไปโคตร จมโคตรจมเลยครับนี่ เกือบเมตรได้นะครับ เนี่ยครับผมท่วมตีนข้างเลยนะครับนี่ ดู <laughs> สุดยอดครับประมาณนี้เลยครับผม ทำงานกับดินอ่อนๆนะครับมันจะจมอย่างเงี้ย ต้องปูแผ่นแนวขวางแบบนี้นะครับ จะช่วยได้แต่ก็ยังจมอยู่นะครับผม ก็ว่ากันไปครับผม ประมาณนี้สวัสดีโชคดีครับ